เขาฝา
เออ รวบได้รวบได้รวบได้ เอา หายละ ป่ามันป่ามัน
อืม
เออ
อืม
อืม
เมื่อกี้มึงโดนแบบลูกซองอ่ะ
ว่ามันมีสติ เฮ้ย อาโกนี่อืม
ก็คิดว่ากูไม่รู้เรื่องไงวะ ไอ้เหี้ยกูก็มีสมองกูก็เป็นมนุษย์เฮ้ย อะไรอะไร อะไรมึงโดนกูรอบสองเอ้าป้อมกลางกู
รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจ
ปาไปกัน
เอ้ยโอ้ยทำไมอยู่นี่สองตัววะ กู้ไว้เถอะ
อืมปายัดให้อะไรอะไร
เออ
ไอ้มันกักคีบไว้ไม่ให้กูตีเอาไม่กักนี่หว่าจะไม่ได้โง่
พี่จันลมนี่หว่า
มาสองตัวมันกักคีบกู
คนมีอยากกัก
จะมันอยู่ล่างตีปูอยู่ เออ
ตัวใหม่ จบล่างเหรอ สนิท อยู่ไหนนะ
กูมีฟิกกูมีฟิกแล้วไหม
มึงเล่นเลย กลัวเพื่อนเล่นได้อะ นั่นแหละ
เอ้าไอ้เติ้ลปลา
ตัว ตัวมันแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเลยกูแบบไม่ต้องไปลุมหรอก
ปลาเป็นมนต์ใส่
ตัวมันแค่นั้นแหละ ถูกเกิน
โห อ่ะกูจะรอดูว่ามันจะตายกี่ตัวกูให้ เจ็ดขั้นต่ำขั้นต่ำเจ็ดกูให้เลยตอนเนี้ยเอามึงรอดู หลุดมามีแต่แบบนี้ที่หลุดมาหลุดจากข้อกไอ้เหี้ย รวบสอง
รอบสอง
เออจังหวะนี้ฮายะ เบายังวะ
เออแก้มือแก้มือฮายาสวยสวย
ทำดีทำดี
ใครวะ เขาฝา
เออ รวบได้รวบได้รวบได้ เอา หายละ ป่ามันป่ามัน
อืม
เออ
อืม อันนี้กูกด
อืมคำโบเชียอะไรมึง
กูกดกลับกูกลัวแบบมันสับกูด้วยไงมันเอลอีอะเมื่อกี้นะ
ฮะ เอาดีน้อง กิวแล้วปิกแล้วปิกแล้ว ปิกแล้ว
กระสอบทรายไอ้เหี้ย
กี่ตัวละได้สามตัวอยู่เลย
สี่นาทีอะเพื่อนสามตัว
ติว
โชคชะตามันกดถูกกำหนดเอาไว้แล้ว มึงได้ยินไหมหืม
สกิลพระเอก
หืม
สกิลมีมีสกิลหยุดเวลา
หืมไอ้ฟอร์ตไนท์ไอ้สัตว์ชื่อปัญญาอ่อน
แล้วก็
โอ้ยโอ้ยมันสวน
ชื่อเหมือนกูเลย
ป่าจนตายเลย
ฮะ อืมแค่นั้นแหละ
อ้าวอีกตัวอีกตัวไอ้บอยไปล้ำดิบอยมึงกลัวอะไรเนี่ย มึงกลัวตัวอย่างนี้เหรอมึงดูมันชืนชาร์จอะไรนะ
เฮ้ยตอนนี้
อ๋อ เอ้ย สี่พันเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่กูโดนโคตรแรงเลย
กูโดนจังๆเลยเหรอเมื่อกี้
เออมึงโดนใกล้ๆด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ <coughs> ยี่ทีเดียวเลือดกูหายหมดหลอดเลยเปลี่ยนรองเท้าก่อน เวอร์เกิน
เมื่อกี้มึงโดนแบบลูกซองอ่ะ
โอ้มันมีอติ เฮ้ย อาโกนี่
ก็คิดว่ากูไม่รู้เรื่องไงวะ
อืม
ไอ้เหี้ยกูก็มีสมองกูก็เป็นมนุษย์เฮ้ย อะไรอะไร อะไรมึงโดนกูรอบสองเอ้าป้อมกลางกู
แจก
แล้วทีมมันปล่อย
กิน
เอาเดี๋ยวกูเล่นล่างเอง ตลอดไป
พิกเกอร์
พิกเกอร์
วิ
เปิดเลย
อืม
โอ้ยตายเลยเฮีย
ตายดิ
เวอร์จัด เฮ้ย ละ
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นอยู่ในพุ่มมา ครับอย่างเท่ ตัวไกลตัวไกล
ฟิกเกอร์ไอ้สัตว์เอ้ย
โดนโอ้ยพิษอืมพิษสวยจัดพิษสวยจัด
เก๋ ไม่รอดไม่รอดเสือมือกูหรอก ขอหนึ่งที
ใช่เหรอ
หนึ่งแปด
โอ้โห
ตาย จ้ะ
เอาเอา
เอาเอาโอ้
โอ้เยอะจังวะ
ได้เล่น ได้เล่นไอ้บอยมาเล่นเร็วจับหมดแล้ว
ตัดใจกัน เอาของเราว่าเอา
ชาร์จที่อะไร
พูดตีธรรมดาไง คนเล่นตีธรรมดาเลย
เอามันชาร์จแล้วมัน cancel ได้ด้วยเหรอวะ
ได้ปล่อยก่อนไง อืม
แจน
มาแล้วไปไหนแล้ว
มาล่างนี่แหละ อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร อะไร อะไรพวกปัญญาอ่อน หืม
โอ้ย
หืม
พอโดนขึ้นแสง พอโดนพอกูเผลอโดน
เออ
skill พระเอกตาย
คิวพระเอกเหรอ
อ้าว
เย้ย
ไม่รู้ว่ะ
เราแม่งเป็นตัวประกอบไอ้โดนเศษของพระเอกก็ตายละ
อืมโดนเฉียวๆด้วยเมื่อกี้นี่
แต่แต่พระเอกก่อนจะเก่งมันต้องโดนกระทืบก่อนใช่ไหม
แดงจัด
มันโดนกระทืบไปหลายตัวอยู่นะ
ต้องแบบนี่ไงเจอโคโนะสกายว่ะ
พี่จัดเกินแล้วมาแน่
วาร์ปได้ กูจะรอให้มันมาหามึงเนี่ย
ไหนมากูก็ขี่รถเหมือนกัน
ไปมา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 จริงมาจริง
กูก็ขี่รถเหมือนกัน กูขี่กูขี่สเก็ตบอร์ด
โซ่สกายเซวะ
มึงขี่ชนกูหน่อยดิ
อ้าวคนเนี้ยไอ้เติ้ล
อ๋อแม่งไปบนวะ
คนเนี้ย
เรียบร้อย
ชาร์จชาร์จอาตาอาตา
ไอ้เหี้ยมันชาร์จหลอกแล้วมันหนีไอ้สัส ส้นตีนนี่
เราสติไอ้เหี้ย
อ้าวเอามาลาดคีบอีก ปานไม่กลับแต่มึงโดน อ๋อเอ้ยมาแล้วว่ะเขาชาร์จใส่ อืม
เรียบ
<laughs> นี่ไง มันคิดว่าบีแจจะเข้าไอ้เหี้ย บีแจจะยืนมองหน้ากูมันกลัวกูวับใส่
โอ้ยเฉียบโดนกู
เอาโอ้ย โอ้ยไปหาไอ้บอยไอ้บอยโดนอย่างเงี้ย
ไอ้บอยไอ้บอยเอ้า
โอ้
โอ้ย
ไอ้บอยมันวนกลับมา
เลยป้ายเลยป้าย
ขัดกูไปเฉย
แต่มันวนกลับมา เอาไปไหนวะมังกรมังกรเปล่ามังกรเปล่า
มาดีมาดี
ก็จะไปตีมังกร
ไปดิไปดิไปดิ
เลยไปรถเมล์ ไม่ทัน
บอกไม่ทัน
เอาคนอืม
โอ้ยไอ้คิวอ่ะ นี่หนังหนังหมา
อุ้ยเฮียเกือบไม่รอดเกือบแล้วไงไม่ได้กดวิก่อน
เอ้ยมันยืนวับ
เฮ้ย
วับมึงโง่
กูเจอพระเอก อืม
เอ้า
ตายแล้ว
ทำไปเลย
พระเอกลิเกฮะ
ไปกูตายแล้ว
พระเอกลิเก
แปดตัวแล้วไอ้เจ้า
กูบอกแล้วขั้นต่ำเท่าไหร่นะ
ไอพีมันเกินเจ็ดแล้วเนี่ย
<laughs> ขั้นต่ำไงนั่นขั้นต่ำ
มาแล้วมาแล้ว
มึงอะไร หืมเพื่อนกูไหวอยู่แล้ว
เรียบร้อยเฮ้ย
สวน
เอ้า
หลบอ้าวโดนอยู่ดี
ปิดบาดแผล
ตรงไหนอะ
ไม่ไหว
เอามันไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้วะน่าจะไปใบบน
โอ้ยเฮียไปนู่นแล้ว
ไปอย่างเร็ว
อ๋ออ๋อเอ้ยมันจะเอาอะ
ไม่ตามว่ะ
ไอ้กบไอ้กบวิ่งใส่รวบ เอ้าทำไมมันหลุดมานี่วะ
เอ้า จุดหลุดข้อ
มันตกมันตกไอ้เจ้า
ตกรถโดยสารเหรอ
เอ้ยกูกูรวบตอนนี้จากหลังไม่ได้นี่หว่า
หืม <laughs>
<laughs> ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้กันซีซีข้างหลังอะ
ตกรถโดยสาร
คนตกรถ
มึง กูคิดว่ามึงจะวิ่งชนมันมึงไม่ได้วิ่งชนมันหรอวะ
ตัวน้ำเชี่ยแล้วกูตายดิ
เอาก็มึงกดรวบแล้วก็วิ่งชนมาเลยอะเอาไอ้พระเอกลิเกพระเอกลิเก
โดนตีนเนี่ย ไหนรอบแล้วนะ
ฟิกเกอร์เดี๋ยววะ
โอ้ยโดนโดนสตัน ไม่
อืม
อ่ะ
อ่า
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนั่นสตันสตันอันติกูไอ้สัตว์ขัดอันติกูไอ้โจ๊กเกอร์ นางหมา
เฮ้ยโดนใส่เลย
เฮ้ยตอนนี้สตับสับเลย
ปอกมะพร้าว สามไปห้าห้าสี่
ชิบหายแล้วแต่
สี่ห้ายี่
บีแจนมันขับมา หายตู้เดี๋ยวกูมาใหม่เติมเลือดก่อน
โอเค
เฮ้ย
เกอย่างเดียวไม่มี
นี่พระเอกลิเกพระเอกลิเก มันฟิกไปแล้วนี่
ไปไหมแล้ว ระวังระวัง
เรียบร้อย ระวังอะไรนะ
จุดร้อยสิบตัว
มันต้องระวังตัวอย่างนี้ได้เหรอ
มันมาถึงไอ้เมื่อกี้ด้วยไอ้สจวตจะนะเข้ามาไง
อ๋อนึกว่าให้กูระวังไอ้ตัวนี้
เข้าไอ้บอย
อ๋อกูโดนขัดอันตี
เอาเรียบร้อย
โอ้กูอันตีใส่มันตั้งหน่อยเลยกูโดนขัดอันตีไอ้เหี้ยแม่ง หนังหมา
โชว์เหนือไอ้จ้าโชว์
แต่ว่าโชว์ลำสองตัวสักหน่อย
ตัดนะ อืม
มันคอมโบนรกคู่เนี่ย เช็คเพิ่มก่อน โอ้ยเอาไอ้เหี้ยเช็คพุ่มนู้นไม่ได้เช็คพุ่มนี้
เอามันอยู่นี่ชนต้นชนต้น
แล้ว
เฮ้ยได้เนี่ยไม่มีคนเข้า
ชนรถชนรถชน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คนเราไม่ครบนะ
โอ้โอ้
เฮ้ยสานิตมาแล้วไอ้เหี้ยเข้าฮายะ
เอาสับไฮเตะ
หาย
อย่าตาย
ไอ้เหี้ยแม่งสเกิร์ตมาไล่ฮายาเตะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยอะไรใครจะรอดมาอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวเฉยมันตีดักวะ
ไม่ก็ขึ้นไปหามึงอะ
นูกูดันบนเอง
หรอกมั้ง
มา
เฮ้ย โอ้โลกไม่ถึง
ก็ไม่ตีว่ะตีว่ะ โอ้
ตีบน
ไอเติ้ลมาตรงนี้ดิเติ้ล
กูมีเล่นเล่นนะเพื่อนกูมีเล่นกูมีเล่น
โอเคกูตาย
เอ้า
มันจะตายหมดแล้วแผงหลังอ่ะ โอ้โหไอเหี้ยป่าแม่ง
โอ้โหเข้าช้ามาก
หลับแล้วไอ้เหี้ยเอาโอเคได้ได้ไอบอยมันจะตายหมดแล้ว โอเคมันกลับบ้านมาละมันกลับบ้านมาละ
ในวันวะ
เนาะ
เอาซิน
มาตัวเดียวเองเหรอวะ
เฮ้ย
ติน
โคล่าแข่ง ไอเกียวปะ
ต้องถอยต้องถอยต้องถอย
ไม่เกียว
ถอยถอยถอย
เหี้ยจะตายหมดอยู่ละกูปาไปเมื่อกี้นะ
ปิ๊บปิ๊บ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยสุดหล่อ
เฮ้ย ลิเก
หล่อ
มาแล้วจ้ะเอา
เฮ้ยเอาโคล่าเอา
ไอ้ยกูมีฟิกกูมีฟิก
สจวตมาขวา
ล้ำล้ำล้ำ
เฮ้ยตะจวดตะจวดเอาตะจวด สวย
โอ้ยไอ้เชี่ยนั่นแว้นหนี
เฮ้ยได้ไม่ตายเหรอ
สัตว์แว้นหนี
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ตาย ลิเกกูไม่ตาย
เอาละนะว่าจบได้ เหลือพระเอกลิเกกับ เด็กแว้นเบอร์หนึ่ง เด็กแว้นเบอร์สอง
เฮ้ย
กูจะกูจะล้ำในป้อมนะ
อะไร
มาบอกว่า
ระวังมันชาร์จหายแล้วกัน
เป็นไงวะ
นี่ไง
บ่เคยกลัวบ่ได้ยันบ่ได้ยัน
ปริยานคอยดอก
ต้องเข้าป้อมกลับมา
ย้อนเวลา
ว่าตี ย้อนเวลากลับไปไม่สนใคร
มันเอ๋ออะไรมาตรงกลางวะไอ้ไอ้พระเอกลิเก
ไอ้ด้านไม่ดู
แม่งมาถึงป้อมพวกกูเลยไอ้สัส
เดิน เดินมาชาร์จเฉยๆ
เอาพระเอกไง
ที่ละคน
เดี๋ยวมาช้าโดนกูลำ
แม่ง
มาโชว์เฉย
เดินมาเท่ๆไอ้แล้วก็ไปแบบเท่ๆ
แล้วเพลงแล้วเพลงมา <laughs> แม่งเดินมาเดินมาตรงกลาง
แต่ซีซีก็ไม่ค่อยมี
ป้องผู้บริสุทธิ์
やっぱ歌ってても意識してても自分で聞いててもわからないからしっかりと教えて。